สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม 2023 กัน สำหรับยูโรนะครับ ปรากฏว่าในช่วง London Session ของวันศุกร์ตลาดเทรดอยู่ใน range แคบมากๆ พอเข้าสู่ US Session ปุ๊บ Seller Active ราคา Sell Off กลับลงมานะครับ กลับลงมาที่ไหน กลับลงมาที่จุดเริ่มต้นของการ Breakout รอบที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Area ในการ Balancing เมื่อวันศุกร์อยู่บริเวณนี้ Balancing Area Low วันนี้เราจะขยายลงมาให้คลุมกับจุดเริ่มต้นของการ Breakout เมื่อรอบที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้ราคานั้นเทรดอยู่ใกล้ๆกับ Balance Area Low ซึ่งถ้าราคาไม่สามารถ break แล้ว hold อยู่ใต้ Initial Support รวมถึง Balance Area Low ได้เนี่ย ที่นี่จะยังเป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer อยู่ ย้ำนะครับว่าถ้า break แล้วต้อง hold อยู่ใต้ Area Breakdown ถ้าไม่ hold back กลับขึ้นไปก็สถานการณ์เดียวกัน ที่นี่จะเป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer และอย่างน้อยเนี่ย ราคาอาจจะกลับขึ้นไปได้ถึง Resistance Zone 2 อันนี้ หรืออาจจะขึ้นไปถึง Initial Resistance Zone ก็ได้ กรณีที่ Buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่เลย ไม่เห็นราคาพยายาม Break Down นะครับ Target ที่เป็นรูปธรรมก็คือที่ Initial Resistance จะขึ้นไปถึงหรือไม่ ต้องดูสถานการณ์ตอนเรียลไทม์นะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์ก็คล้ายๆกับยูโรนะครับ London Session เมื่อวันศุกร์เทรดอยู่ใน range แคบๆ จากนั้น Sell Off นะครับ หลังจากเข้า US Session ราคากลับลงมาสู่ Area Breakout Buyer กลับเข้ามา Active ตอน First Test นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นั่นหมายความว่าราคานั้นเทรดอยู่ใกล้ๆกับ Balance Area Low สถานการณ์คล้ายๆกับยูโรถ้าราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮใต้ Balance Area Low ได้ ที่นี่จะเป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer และอย่างน้อยเนี่ยราคาน่าจะกลับขึ้นไปได้ถึง Initial Resistance Zone หรืออาจจะขึ้นไปสูงกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะครับ Balance Area Low Balance Area High ยังคงเป็น Good Trade Location สำหรับปอนด์ดอลลาร์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Short Term เป็น Balance Phase นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำ Market Context ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เมื่อวันศุกร์ราคากลับขึ้นไป test Balance Area High เราเจอ Seller กลับเข้ามา Active ตอน First Test ตอนนี้ราคากลับมาเทรดอยู่บริเวณใกล้ๆกับตรงกลาง range พอดี เพราะฉะนั้นพื้นที่แถวนี้มีความเสี่ยง Good Trade Location เวลาที่ตลาดนั้น Balancing คือ Balance Area High หรือ Balance Area Low เพราะฉะนั้นตามความเห็นคือควรรอให้ราคาวิ่งไปที่ Good Trade Location น่าจะดีกว่าสำหรับทองคำ ดาวโจนส์นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า range ในการเทรดกว้างค่อนข้างมาก นั่นเป็นเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าบริเวณแถวนี้เป็น larger time frame support นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แถวนี้ทั้งหมด เป็นพื้นที่ที่จะเรียกว่าสงครามก็ได้นะครับ ระหว่าง larger time frame buyer กับ seller ใน short term เขากำลังต่อสู้กันอยู่ โดยวันศุกร์เนี่ยราคาพยายามเบรกลงมาใต้ balance area ล่าสุด ซึ่งอยู่แค่ range ประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าลงมาแล้ว fail back กลับขึ้นไปแล้ว buyer ก็กลับเข้ามา active ตอนนี้ราคากำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสู่ balance area high 2 วันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเคยนะครับ short term เป็น balance ถ้าราคาเทรดอยู่กลาง range พื้นที่แถวนี้มีความเสี่ยง ถ้าจะให้ดีและ safe ควรรอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ good trade location น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้ง 4 ตัวอยู่ใน balance phase ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ